ในพื้นที่ตำบลแม่วะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง กำลังได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก จากปัญหาฝนที่ทิ้งช่วงมานาน ซึ่งตั้งแต่เข้าสู่ช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ ยังไม่เกิดฝนตกเลย ทำให้พื้นที่ตำบลแม่วะ ห้า หมู่บ้านที่อยู่นอกเขตชลประทาน ได้รับ ได้แก่นะคะ บ้านท่าช้างหมู่สอง บ้านน้ำดิบหมู่สาม บ้านแม่วะแล้งหมู่สี่ บ้านพดุงราชรังสรรค์หมู่เจ็ด และบ้านวะหลวงหมู่แปด ตำบลแม่วะนั้นแล้งจัด พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหายเป็นวงกว้าง ทำให้นาข้าวขณะนี้ ผืนดินแห้งสนิทแล้วก็เริ่มแตกแล้วนะคะ ส่วนต้นข้าวนั้นก็กำลังจะยืนต้นตายค่ะ นายขจรศักดิ์คำดี นายกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่วะ อำเภอเถินก็กล่าวนะคะว่า ขณะนี้นาข้าวได้รับผลกระทบไปแล้วกว่า สามพัน ไร่ ชาวนาท้อแท้หมดกำลังใจ และอาจทำให้ผลผลิตที่ได้ในปีนี้เหลือไม่ถึงร้อยละห้าสิบ เบื้องต้นเกษตรกรได้ประสานอยากจะให้มีการทำฝนหลวงขึ้นในพื้นที่ เพื่อจะที่จะให้เกิดฝนตกลงมาสร้างความชุ่มชื้นแก่ผิวดิน และให้แหล่งน้ำนั้นมีน้ำเพิ่มมากขึ้น จากขณะนี้ที่แห้งเหือดอย่างมาก ทั้งนี้ปัญหาฝนทิ้งช่วงในพื้นที่ยังได้ส่งผลกระทบต่ออ่างเก็บน้ำแม่วะ น้ำดิบต้นกอกของสำนักชลประทานที่สองกรมชลประทาน ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก สามหมื่น ลูกบาศก์เมตร ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่สำคัญของพื้นที่ตำบลแม่วะ ที่อยู่ติดเขตป่าอุทยานแห่งชาติแม่วะ ขณะนี้ได้แห้งเหือดอย่างมาก ปริมาณน้ำมีไม่ถึง สองพัน ลูกบาศก์เมตร นับเป็นภัยแล้งจากฝนที่ทิ้งช่วงที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรอบ หนึ่งร้อย ปีค่ะ